เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคณะผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จากกรณีโรงพยาบาลอุตรดิตถ์และประชาชนบ้านเรือนได้รับความเสียหายจากพายุฤดูร้อน เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีนายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ และคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน ได้เดินทางตรวจเยี่ยมจุดที่ได้รับความเสียหายจากเหตุพายุฤดูร้อน ทั้งบริเวณชั้น 5 และชั้น 6 ของโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ ซึ่งบางส่วนมีการซ่อมแซมแล้ว แต่ยังมีอีกหลายส่วนที่อยู่ในระหว่างการดำเนินการ จากนั้นนายสมศักดิ์ได้เข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานเพื่อสรุปและหาแนวทางแก้ไขจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยนายสมศักดิ์กล่าวว่า มีความรู้สึกเป็นห่วงพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลที่เสียหายหลายแห่ง และส่งผลให้ผู้ป่วยได้รับผลกระทบไปด้วย ซึ่งในเรื่องของภัยพิบัติต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถยับยั้งหรือรู้เวลาล่วงหน้าได้ แต่สิ่งที่เราดำเนินการได้คือนำเป็นบทเรียนในการป้องกัน รวมถึงออกแบบโครงสร้างในอนาคต เพราะหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีก จะทำให้เสียหายมากกว่าเดิม ส่วนในการเดินทางมาในวันนี้ต้องการให้กำลังใจข้าราชการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนพร้อมยืนยันว่าจะช่วยเหลือดูแลอย่างเต็มที่ เพราะได้รับทราบว่าขณะที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ทุกคนช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างเต็มที่ รวมถึงที่ไม่ได้เข้าเวรก็รีบเดินทางมาช่วยเหลือเช่นกัน จึงทำให้เห็นถึงจิตวิญญาณของสาธารณสุข นอกจากนี้นายสมศักดิ์ยังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า เมื่อต้องดูแลประชาชนและผู้ป่วยอย่างเต็มที่ โดยส่วนใดที่ได้รับความเสียหายก็ให้มีการซ่อมแซมด้วยความรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่ที่เสียหายคือกระจกขนาดใหญ่ ดังนั้นต้องรีบดำเนินการ เพราะหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกจะได้รับความเสียหายมากยิ่งขึ้น โดยตนขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกคนที่ได้ช่วยแก้ไขสถานการณ์ ส่วนงบประมาณในการซ่อมแซม ปลัดกระทรวงสาธารณสุข พร้อมจะช่วยดูแลอย่างเต็มที่ และกำชับให้มีการเตรียมการรับมือ หากเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีก โดยเฉพาะในเรื่องของกระจก ก็ขอให้เสริมความแข็งแรงมากขึ้น เพราะเวลาเกิดเหตุขึ้นมา เหตุจะมาอย่างรวดเร็ว ไม่สามารถเตรียมการได้ทันเวลา ดังนั้นขอให้ทุกหน่วยงานเตรียมความพร้อมไว้ตลอดเวลาด้วย นวัสพร ตะเคียนคาม รายงาน